สำหรับประเด็นเรื่องของสมรสเท่าเทียม ณ ขณะนี้คุณดนุพรบอกแล้วนะครับว่าน่าจะเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์เหลือแค่ สิบ มาตรา แล้วจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่สภา แล้วก็สภาสูงนะครับ ก็คือสวนั่นแหละ อีกหนึ่งรอบ จากนั้นเนี่ยก็จะมีการบังคับใช้ก็น่าจะทันเดือนของมิถุนาก็คือไพรมันของปีนี้แหละ น่าจะมีการเฉลิมฉลองกัน ประเด็นของผมอีกส่วนหนึ่งก็คือมันมีดราม่าใหม่เนาะ อันหนึ่งก็คือระหว่างคุณปอยตรีชฎาที่มีสลิปเขียนว่าคุณ ซึ่งโดยปกติอ่ะเขาจะอ้างอิงกับบัตรประชาชนเนาะ ก็จะเป็นนายกันหมด ทีนี้ก็งงเลย คือคุณมีมี่เทาเขาตั้งประเด็นว่า เอ้า ความเท่าเทียมอยู่ตรงไหนอะ ทำไมคุณปอยใช้คุณได้แล้วทำไมคนอื่นที่เป็นเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด ทำไมยังเป็นนายกันอยู่ล่ะ เออ ยังไงกัน ตั้งคำถามถึง เอส ซี บี ครับ ก็ต้องรอ เอส ซี บี เขาแถลงออกมานะว่าตกลงเนี่ยมันเป็นยังไง วันนี้ก็มีหลายๆคนเนี่ยเขาไปลองของ คือไปถามธนาคาร ฉันเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย เปิดบัญชีใหม่ก็ได้จ้ะ ขอเปลี่ยนได้ไหม หรือยังไงมันมี privilege ไหม ซึ่งธนาคารก็ตอบมาว่าไม่ได้ อ่ะ งานนี้ก็มีคนหลายคนอยากรู้ ถามว่า เอ้ย คำนำหน้ามันยังไงนู่น สำคัญมากกับความรู้สึก สำคัญมากกับความรู้สึกผมยืนยัน แต่ก็มีข่าวดี แต่ก็ไม่ ไม่รู้จะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ คือตอนนี้มีร่างอันหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าพระราชบัญญัติรับรองเพศ แปลว่าอะไร แปลว่าเราสามารถเปลี่ยนคำนำหน้าได้ หรือเลือกที่จะไม่ใช้เลยก็ได้ จะเป็นคุณ จะเป็นนาย นางสาว นาง อะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือไม่ใช้เลยก็ได้ อ่ะ อันนี้ก็ต้องรออีกนะครับ ก็มีผู้ที่รณรงค์เรื่องนี้อยู่นะครับ ก็หนึ่งในนั้นก็มีพี่แดนนี่นี่แหละ อ่ะ เป็นตัวตั้งตัวตี ก็ลองดูครับว่าตกลงแล้วเนี่ยทางธนาคาร เอส ซี บี เนี่ยเขาจะชี้แจงออกมายังไงบ้าง หรือธนาคารอื่นมีการชี้แจงหรือแก้ได้ไหม เออ เพราะมันเป็น online banking เธอ แก้ได้ไหม ถ้าสมมุติว่าแก้ได้ มันก็เป็นเรื่องของ gender equality อย่างหนึ่งอะ คือเรามองว่าความปลอดภัยก็เรื่องนึงเนาะ แต่นายนางนางสาวเนี่ย ฉันว่ามันก็ no matter what อะ อืม